สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมเจมอนการ์ดี้นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Five Nights at Freddy's 3นะครับทุกคนภาค3นะ ภาคหนึ่งกูยังเล่นไม่จบเลยใช่ไหมดอน
แมนใช่ใช่
พวกเรายังเล่นไม่จบเลย เอาเป็นว่าเริ่มเกมเลยในหนึ่ง
เล่นจบ ภาคหนึ่งเราเล่นจบคืนที่หนึ่งเที่ยงคืน
ว่าจะเล่นภาค4ก่อนแต่ว่าไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร มันอยู่ๆมันก็แหลกขึ้นมาเองอ่ะ ผมเลยไม่เล่น
แหลกแบบไม่มีสาเหตุ
แหลกแบบไม่มีสาเหตุอะ
Great new relics the weekend, and we're out tracking down a lead right now. So, let me update you
เกมนี้ไม่รู้นะว่าเสียงมันจะดังเหมือนภาคหนึ่งหรือเปล่า เพราะว่าภาคหนึ่งไอเสียง ของภาคหนึ่งแม่งดังชิบหาย
Nothing catches on fire.
เสียงพัดลมเสียงเพลง
People will come in at the opposite end of the building and work their way toward you and past you and
ประเด็นตอนนี้ก็คือห้ามตาย
You've officially
มันจะ
ใช่
สแกน
become part of the attraction.
จบ
โดน jump scare ปั๊บลบเกมทิ้งเลย
As the security guard.
โดน jump scare ก็คือจบเลย ถ้าโดน Springtrap jump scare ก็คือจบคลิปฮะมีคลิปไว้แค่นั้นแหละ
Make sure no one steals anything
แต่ว่า
จบไม่ต้องเล่น
makes out of the corner. But you'll also be a part of the show.
ไม่ต้องเล่น
จำไม่ได้แล้ววิธีเล่นภาค3อ่ะ ต้องล่อสปริงต้องใช้เสียง Balloon Boy ล่อ Springtrap ใช่ไหม
ใช่
ถ้าถามว่า
ต้องเอามัน
Which we think
ไปให้ไกลที่สุดก็จะทำได้
Then again, it might
มึงพูดแทรกกูหมดเลยโดน
And we found a desk fan, very old school.
ถ้าถามว่าทำไมไม่อัดภาค2ก็ ขี้เกียจไงใช่ไหม
Just, you know, flashing
อย่าขี้เกียจ
เกียจ
spooky props. I honestly thought we'd have more by now.
ภาคสอง เล่นง่ายเกิน พูดเล่น
We don't have something
มันก็ยากยากชิบหายเลย ไอ้เหี้ยภาคหนึ่งจะไม่รอดแล้วกูนี่ว่าภาค3จะเป็นยังไง
But you know, like I said, we're trying to track down a good lead right
ไอ้โฟนกายนี่ก็พูดเลยกูไม่ได้ฟังเสียงอะไรเลย
One of the building says there's like an extra room that got boarded up.
มีแต่เสียงมึงเนี่ยโฟนกาย
คือภาคสาม
มันมีแต่เสียงมึงทั้งนั้นเลยไอ้เหี้ยโฟนกายเนี่ย
For now, just get comfortable
คือภาคสามมันเน้นเสียงนะมันเน้นสายตามากกว่า
Security cameras.
ไม่มันเน้นเสียงอยู่ เราต้องฟังเสียง Springtrap อยู่
You can toggle between the hall cam,
อยู่ในท่อนะมันอยู่ในท่อ
Then over to your
นี่ตี 4นะนี่มึงเร็วไปไหนเนี่ย
Maintenance panel.
โฟนกายมันพูดทั้งเกมเลยนะเฮ้ย
Any systems that may go offline. In trying to make the place feel vintage, we may have overdone it a bit.
โอ้เดี๋ยวกูชูบูแบบ
Some of this equipment is barely functional. Yeah, I wasn't joking about the fire.
กิน
That's a real risk.
กิน
The most important thing you want to watch for
เร็วจังวะนี่ตี 4แล้วนะเว้ย โคตรเร็ว
ไม่รู้เหมือนกัน
Let that ventilation go offline, then you'll start seeing some crazy stuff, man.
ตี 5 ละ
Keep that air flowing. Okay, keep an eye
โฟนกายภาคนี้มันกดวางสายไม่ได้เลยรำคาญชิบหาย ให้กูนั่งนิ่งๆเลยไหมเนี่ย นั่งนิ่งๆรอโดน jump scare ภาคหนึ่งแบบ
คือ
ทนไม่ไหวอะภาคหนึ่งอ้าว
คืนที่ คืนที่หนึ่งมันน่าจะไม่มีอะไรมั้ง น่าจะให้แบบ ซึมซับบรรยากาศ
เออ กูว่าคืนที่สองน่าจะของจริงอ่ะ
นรก
นรก อะไรน่ะ
What มินิเกม
ของแมงเกิลเหรอ
อ้าว แมงเกิลเควส
ว้าว มินิเกม นี่เนี่ยทำไมไม่ค่อยอยากอัดภาคสามมินิเกมแม่งเยอะ3กับ4มินิเกมเริ่มมาเยอะละ ในสอง เอาว่า
ตึก
กูตัดมินิเกมตอนมินิเกมออกแล้วกันนะไอ้เหี้ย
Hey man, okay, I have some awesome news for you. First of all,
ไม่อยากกดรับสายมันเลย
training cassettes.
หนวกหูชิบหายเฮียเนี่ยพูดมาก
I think they were like training tapes.
หายเลย พูดทีแม่งตะกี้ล่อไป5-6 ชั่วโมงล่อไป5 ชั่วโมงอะ
Like have them playing, like over the
ใช่ไหม
เออ เหี้ย
speakers as people walk through the attraction. Dude, that
กูจำได้ว่าแถวนี้มันต้องมี
legit, man. But I have even better surprise
สปริงแท็บ
<laughs> You're not gonna
ทำอะไรเลยเพื่อน
We found one.
มึงมา
ทำไรอะ
A real one.
นี่ไง
Gotta go, man.
ทำไรอะ
Well, look, it's in there somewhere.
กูจะได้มีมินิเกมแถวเนี้ย
I'll leave you some of this great audio that I found. Talk to you later,
จริงๆภาคนี้แม่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Hello, hello. Welcome to your new career as a performer
ฮัลโหลพ่อนี่หัวหน้า
for Freddy Fazbear's Pizza. These tapes will provide you with much needed information on
หัวหน้า คือไอ้หุ่นเวนี่มันหายไปไหนก็ไม่รู้เนี่ยหัวหน้า
slash climb out of mascot
หัวหน้ามึงฟังกูสักอย่างดิหัวหน้า
Two specially designed suits that double as both animatronic and suit.
มึงฟังกูหน่อยดิหัวหน้า
Close attention
ไอ้หุ่นเวมันหายนะอ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
As accidents
ยิ่งไปไหนมา
injury, slash death, slash irreparable and grotesque maiming can occur.
เข้าห้องน้ำมา
First,
ไม่ถามมึงเอ้าเหี้ยหุ่นเวน
Mascots when they are in animatronic form. For ease of operation,
สปริงแท็บหาย
are set to turn
แท็บครับ
towards sound.
พี่
This is an easy and hands-free approach to
พี่แท็บพี่หายไปไหนพี่
stay where children are for maximum entertainment slash crowd pleasing value.
รอมันกลับมาแล้วกัน
Suit mode, insert and turn firmly the hand crank provided by the manufacturer.
เอ้ามันหายไปไหนของมันวะ
Recoil and compress the animatronic parts Around the sides of the suit, providing room to climb inside.
เอ้า สปริงแท็บมึงไปไหนน่ะ
Please make sure the spring locks are fastened tight to ensure the animatronic devices remain fixed.
มันอยู่ข้างๆ ห้องเราเลยว่ะ
We will cover this in more detail in tomorrow's session.
ไปนู่นไปนู่น
Remember to smile.
ไปนู่นดิ
You are the face of Freddy Fazbear's Pizza.
ไปดิ กูไม่อยากจบคลิปเร็วไอ้สัตว์ไป พี่แท็บไปเถอะ พี่แท็บไปเถอะ
ร
พี่มึงไปดิ
อไปที่แคมป์ของ
ปิดประตูไม่ได้นะพี่มันปิดได้แต่ประตูท่อนะพี่ เอ้ยไปแล้ว
ออกไป เฮ้ย
มันอยู่นี่มันอยู่นี่
โอ้อีสัตว์ไก่ เออ
กูบอกให้มึงไป ไปที่แคมห้าเลยไป
ออกไป
โดน jump scare คือจบ โอเคจบคลิปครับ
ไป
รอก่อนอีกนิดนึง
อีกนิด
ตึงเครียดว่ะไอ้เหี้ยนี่คืนสองมันตึงขนาดนี้เลยเหรอ ภาคแรกมึงยังไม่ตึงขนาดนี้เลยนะจาน
เอาละ พี่ขนาดแฟนทอมยังไม่โผล่นะ
เออ แฟนทอมมันยังไม่โผล่เลยนะเฮ้ย แล้วมึงไปไหนกันน่ะ พี่แท็บครับเนปโปนะครับ
ผมบอกกา
และก็ใช่แหละพวกกาย แต่กูอยากเรียกสปริงแท็บไง ขอถามเลยหน่อยได้ไหม
ไอ้
มึงรอดไปถึงภาคเก้าได้ไงกูอยากรู้ว่ามึงรอดไปถึงภาคเก้าได้ไงไอ้สัตว์ มึงโดนเผาไปกี่ทีละไอ้เหี้ย
มึง ไม่ โดนไฟไหม้ไปกี่ครั้งแล้วหนึ่งรอบ
แม่งไม่เคยตายสักครั้งเลย ไม่รู้นะว่าจะอัดต่อไหม
ถ้าเหตุการณ์ตอนปาก
ไม่น่าจะได้อัดต่อหรอกเพราะว่า
อากาศนะ มันน่า
ฮะ
มันตอนนี้ สปริงแถบถ้านับรวมจริงๆมันโดนไฟไหม้ไป3 ครั้ง
แต่ก็ถูกของมึงนะ แต่กูอยากรู้ว่า What the fuck
โอ้จริง
ทำอะไรอยู่อะ ไปที่แคมป์10ไปไหนแล้วอ่ะ อ๋อแคมป์9อยู่แคมป์9มาจ้องกล้องกูทำไม
เอ้ยลองไปไกลๆไปแคมป์
กูก็จะกดแก้ทำไมน่ะ นี่กูเป็นที่อะไรเนี่ย กูอยากกดแก้เฉยๆอะโดน
ทดลองเหรอ
เออเอาอยู่นี่อยู่นี่ทำอะไรอะ กลับไปแคมป์8เลย
กลับไป
เดี๋ยวนี้ ไอ้เสียงเวรนี่มันช่วยอะไรปะเนี่ย ไม่เห็นจะช่วยอะไรเลยช่วยมันมาหากูด้วยไง มันช่วยยังไงอ่ะ
มันช่วย
เหมือนมันไม่ช่วยเหี้ยอะไรกูเลยอ่ะ เหนื่อยวะ สอดส่องดิ
มันหายไปแล้ว
ถ้ากูตายรอบนี้กูจบคลิปเลยคลิปกูจะได้ถึง10 นาทีพอดีเลยกูว่าแล้วมันอยู่ตรงนี้จริงด้วย
โอ้
สวัสดีพี่ คือแบบ
สวัสดี
พี่สนใจ ขนมจีบเหรอพี่ สนใจขนมจีบซาลาเปาหรือเปล่า
สนใจไข่ดาวใหม่ไหมครับ
ไอ้เหี้ยครับคือแบบ ถ้าฟังอยู่ก็บอกด้วยแล้วกันนะว่า สนใจขนมจีบซาลาเปาหรือเปล่า
มึงรอดมาได้ไง
จะว่าไปนะพี่แท็บ เฮ้ยที่ก็มีคนก่อกวนกูจังเลยเนี่ยกูจะถ่ายคลิป
โอ้ error
ไอชิบหายคนก่อกวนกูจังเลยเนี่ยไอ้เหี้ยหมดกำลังใจถ่ายคลิปเลย ต่อ <laughs> พวกเรามันด่าด้วยโดน ดู
หน้าด้านและด้านกด
หน้าด้านจริงๆเลยขอเจอแฟนทอมสักครั้งนึงเถอะกูอยากแก้ reactor เนี่ย กูอยากซ่อมมันได้มากเลยเนี่ยกูอยากซ่อมเลยแหละกดเล่นแม่งเลย
ยังเป็นช่างแอร์
เฮ้อมันจะโผล่มาช่องระบายอากาศหรือเปล่าเนี่ย รอบนี้รอบสุดท้ายแหละกูไม่อยากอัดต่อได้ไอ้เหี้ย มันก็โผล่มาเร็วไปบางทีอะ ไอ้สปริงแท็บเดินให้กูดูดิ นี่ก็ไม่มีไอ้โดนมองหาด้วยกูดิ
เออหนู
ข้างห้องเรามีเปล่าเนี่ย
อยู่ครับ
ลองดูในกล้องให้หมดก่อน
ห้องไหนวะ
พี่แถบครับพี่หายไปไหนครับเนี่ย พี่หายหัวไปไหนครับ
มุดท่อวะ
ใครจะทำอะไรวะ
หายตัวได้
นี่มึงมีพลังวิเศษเหรอ มึงหายตัวได้เหรอ ไอ้ที่หายไปไหนเลยล่ะหายไปเลย เฮ้ยรอบนี้มึงหายไปเลยไม่ได้นะ จริงๆเราควรจะจบคลิปตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะแต่ว่ากูอยากอัดต่อนั่นเอง ไม่มีอะไรหรอก ผมแค่ไม่มีอะไรทำอ่ะวันเนี้ยผมแค่อยากอัดคลิปอ่ะ
โอ้ยเหี้ย
โอเคจบ